ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงนี้ ฟิลิป ทรุสซิเย่ทฤษฎี 100 นักเตะอีก 6 ปี เวียดนามจะไปบอลโลก โดยกันที่ทางฟิลิป ทรุสซิเย่นะผมทฤษฎี 100 นักเตะของเขา เขาบอกเลยว่าอีก 6 ปีนั้นเวียดนามจะไปบอลโลกอย่างแน่นอน โดยกันที่ทางสื่อเวียดนามรายงานมาว่าฟิลิป ทรุสซิเย่กุนซือเยาวชนอายุ 19 ปีของทีมชาติเวียดนาม และก็ผู้อำนวยการด้านเทคนิคทีมชาติเวียดนามนั้นกำลังเตรียมขุมกำลังอย่างหนักนะฮะเพื่อสู่เป้าหมายในการไปฟุตบอลโลกในอีก 6 ปีข้างหน้านี้ ซึ่งตอนนี้ได้ผู้เล่นชุด U19 ปี และก็ชุด U22 ปีของทางปาร์คคังซอ รวมแล้วทั้งหมด 100 คน จะมีการดูแลเป็นอย่างดีพิเศษเลย เตรียมเข้าแถวเจรไนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอน โดยงานนี้นะผมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการต่อสู้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 นะฮะรอบคัดเลือกโซนเอเชียในอีก 6 ปีต่อจากนี้ไป พร้อมกับเชื่อมาว่า 80% ของขุมกำลังดังกล่าวนั้น จะเป็นผู้เล่นหลักของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ และจะประสบความสำเร็จในการไปฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 2026 นั่นเอง ซึ่งทฤษฎี 100 ผู้เล่นของทางฟิลิป ทรุสซิเย่นั้น จะเรียกผู้เล่นกลุ่มดังกล่าวเข้าสู่แคมป์ในทุกๆ 2 เดือน เพื่อติวเข้มและก็พัฒนานะฮะ พร้อมกับการประเมินสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เล่น ด้วยการดูที่ความสามารถส่วนบุคคล และก็วิธีการเล่นตามระบบที่วางเอาไว้ สำหรับฟุตบอลโลก 2026 นั้น ก็มี 3 ชาติร่วมเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน ประกอบไปด้วย สหรัฐอเมริกา แคนาดา และก็เม็กซิโก พร้อมกับมีการเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายเป็นทั้งหมด 48 ทีม ซึ่งจากเดิมมีทั้งหมด 32 ทีมนะฮะ และก็ทวีปเอเชียนั้นจะมีการเพิ่มจากเดิม 4.5 ทีม เป็น 8 ทีมเลยนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมทางทีมชาติเวียดนามนะฮะ หายไปกลับมาทีนี้ก็รู้สึกว่ามีการวางแผนยิ่งใหญ่ไว้เลยนะครับ ถือว่างานนี้มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีเลย เวียดนามนี้น่ากลัวจริง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ อย่าประมาทคู่แข่งกันละกันนะฮะ ทีมชาติไทยของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเรียกเพื่อนชนาธิปติดทีมอีกครั้ง โดยกันนี้ทาจิเมะโมริยาสึนะครับกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเดินหน้าประกาศรายชื่อ 25 ผู้เล่นเพื่อจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง 2 นัด ในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้ก็คือเดือนตุลาคมนะฮะในวันที่ 5 ถึงวันที่ 3 ตุลาคมนี้ พร้อมกับการฝึกซ้อมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไม่มีโอกาสลงสนามฝึกซ้อม และแข่งขันร่วมกันนานถึง 10 เดือนหลังจากจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออก โดยทีมชาติญี่ปุ่นนั้นตั้งแคมป์เก็บตัวอุ่นเครื่องที่ประเทศฮอลแลนด์ที่ไม่ได้เข้มงวดเรื่องการเดินทางเข้าประเทศมากมายนัก แต่ว่าก็ยังปฏิบัติตามขั้นตอนความปลอดภัยด้านสุขภาพอย่างเข้มงวดนั่นเอง โดยกุนซือใหญ่ทีมชาติญี่ปุ่นได้เรียกนักเตะที่อยู่ในยุโรปนะฮะเพื่อเตรียมทีมในช่วงนี้ทั้งหมดเพื่อสะดวกต่อการเดินทางและก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางกลับสู่สโมสรของนักกีฬาส่วนบรรดาผู้ฝึกสอนที่เดินทางจากญี่ปุ่นเมื่อกลับมาจากฮอลแลนด์ก็จะเข้ากักตัว 14 วันซึ่งมูซาชิซูซูกิอดีตนักเตะของทางคอนซะเพื่อนร่วมทีมของชนาธิปสงกสินที่เพิ่งย้ายไปเล่นในลีกเบลเยียมให้กับทางเบียร์ช็อตนะฮะที่กำลังโชว์ผลงานได้ดีลงสนามไป 4 เกมยิงไป 2 ประตูและก็แอสซิสต์ 1 ครั้งมีชื่อติดทีมชุดนี้กันอีกด้วยเช่นกันโดยเริ่มจากผู้รักษาประตูนะผมก็จะเป็นอิจิคาวาชิมะของสตาร์บุ๊กฝรั่งเศสชูอิจิกอนดะของปอร์ติมอนเนเซ่ของโปรตุเกส ดานิเอลสมิธของแซงทริดองเบลเยียมมันเองส่วนกองหลังก็จะเป็นยูโตะนากาโตโมะของมักเซฝรั่งเศสฮิโรกิซากาอิมักเซฝรั่งเศสมายาโชชิดะซามโดเรียของอิตาลีเซอิมุโรยะฮันโนเวอร์เยอรมันโคกิอันไซปอร์ติมอนเนเซ่ของโปรตุเกสนาโอมิชิอูเอดะคลับบรูซของเบลเยียมโคอิทาคุระโกเนงเกนของฮอลแลนด์ทากิฮิโร่โทมิยาสึโบริญญาของอิตาลียูกินาริซูกาวาระ อยู่ที่อาเซกอัลมานั่นเองส่วนกองกลางก็จะเป็นเกงกิฮารากุชิ ฮันโนเวอร์ของเยอรมันกาคุชิบาซากิเลกาเนสของสเปนวาทารุเอนโดสุตการ์ดของเยอรมันจุนยะอิโตะเกนของเบลเยียมทาคุมิมินามิโนะลิเวอร์พูลของอังกฤษไคจิคามาดะแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมันยุตะนาคายามะสโวเลฮอลแลนด์โคจิมิโยชิอันเวิร์ปของเบลเยียมริสึโดอันอาร์มาเนียของเยอรมัน และก็ทาเกฟุสะคุโบะบิยาเรียวของสเปน ส่วนกันหน้าก็จะเป็นชินจิโอกาซากิโอเฮสกาของสเปนยูยะโอซาโกะเบรเมนของเยอรมันและก็มูซาชิซูซูกิเบียช็อตของเบลเยียมนะฮะสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติญี่ปุ่นนั้นวันที่ 9 ตุลาคมจะพบกับแคเมรูนและก็วันที่ 11 ตุลาคมจะพบกับไอวอรี่โคสต์ทั้งสองนัดจะเล่นที่ประเทศฮอลแลนด์โดยญี่ปุ่นเตรียมทีมเพื่อลงการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะกลับมาทำการแข่งขันในปีหน้าสถานการณ์ของญี่ปุ่นในกลุ่ม F ตอนนี้นั้นดาวไม่จ่าฝูงมีทั้งหมด 12 แต้มอันดับ 2 เป็นคีร์กิสถานมี 7 แต้มทาจิกิสถานมี 7 แต้มเมียนมามี 6 แต้มและก็มองโกเลียนะฮะมี 3 แต้มนั่นเองเป็นแต่ว่างานนี้นะผมเขาก็จะเรียกนักเตะที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมดนะฮะเข้ามาร่วมฝึกซ้อมด้วยนั่นเองครับเป็นแต่ว่างานนี้กุนซือญี่ปุ่นนะครับมองการไกลซะเหลือเกินก็ต้องรอดูผลงานกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ VAR เคลียร์ชัดไร้กังขา BG ปทุมได้ 2 จุดโทษแซงระยองไป 2-1 โดยกันที่ทางจ่าฝูง BG ปทุมนะครับได้ 2 จุดโทษจากทาง VAR ที่เคลียร์ชัดเจนทำให้เปิดบ้านชนะระยอง FC นะผมในช่วงท้ายเกมไปอย่างสนุกสุดมันไป 2-1 โดยกันนี้ผมทางดุสิตเฉลิมแสนกุนซือเจ้าถิ่นไม่ใส่ชื่อสารัชอยู่เย็นในเกมนี้เนื่องจากมีใบเหลืองติดตัวถึง3ใบและก็พักเจนรบสำเภาดีเป็นสำรองโดยให้โอกาสนะครับน็อตชาวรูยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนแดนกลางยังมีทั้งทิติพันธ์พ่วงจันทร์ชาววัดวีรชาติและก็สุมัญญาปริสายขณะที่ทีมเยือนนำมาโดยวรุษสับโส และก็ดานินโล่นครับ โดยเริ่มเกมมาแค่10นาทีทีมเยือนระยองทำช็อกเจ้าถิ่นนะฮะเมื่อชิงขึ้นนำไปก่อน 1-0 แต่จังหวะโต้กลับบอลมาถึงดานิโล พลิกมายิงหน้าเขตโทษฉลับผู้เล่นทีมเยือนเข้าไปแบบไม่เหลือซากและทำให้ BG ปทุมนั้นเสียประตูเป็นครั้งแรกในรอบ6เกม นอกจากนี้ยังทำให้ฉัตรชัยบุตรพรหมนั้นหยุดสถิติไม่เสียประตูเอาไว้ที่515นาทีช่วยทำลายสถิติของนิพจน์มาลานนท์อย่างน่าเสียดายในฐานะผู้รักษาประตูไม่เสียประตูอย่างต่อเนื่องนานที่สุดอันดับที่5ด้วยผลงาน567นาทีนะฮะ สมัยอยู่กับทางธนาคารกสิกรไทยในปี 1996 นั่นเองโดยกันที่เจ้าถิ่น BG ปทุมพยายามโหมบุกเข้าใส่กระทั่งนาทีที่ 31 นะฮะได้จุดโทษเมื่อผู้ตัดสินดู VAR แล้วและเห็นว่าผู้เล่นทีมเยือนยกเท้าสูงในจังหวะที่ทางวิกเตอร์คาโดโซพุ่งมงเข้ามาและก็เป็นทางวิกเตอร์คาโดโซจริงสังหารไม่พลาดนะฮะให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาสู่ครึ่งหลัง BG ปทุมเปิดเกมรุกเต็มตัวมากยิ่งขึ้นและนาทีที่ 61 นะผมได้ลุ้นจากจังหวะที่ทางสุมัญญาปุริสายปั่นด้วยขวาหน้าเขตโทษแต่ก็ยังไม่ผ่านมือกำพลปฐมอัธกุล นาทีที่ 89 BG ปทุมแซงขึ้นนำสำเร็จไป 2-1 เมื่อได้จุดโทษครั้งที่ 2 หลังผู้ตัดสินดู VAR แล้วเห็นมาว่าซิโร่ฉัตรทองถูกทำฟาวล์ชัดเจนและก็เป็นทางวิกเตอร์คาโดโซคนเดิมสังหารเข้าไปอย่างเด็ดขาดก่อนจบเกมด้วยสกอร์นี้ โดยโปรแกรมต่อไปของทาง BG ปทุมนั้นจะต้องเปิดบ้านพบกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นในนัดตกค้างในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ที่ทางลีโอสเตเดียมนั่นครับ โดยกันนี้ 11 ตัวจริงที่ลงเล่นในสนามในคืนนี้นะฮะของทางฝั่ง BG ปทุมนั้นก็ได้แก่ชัดชัยบุตรพรหมอันเดสตูเยสวิกเตอร์คาโดโซอิฟฟานฟันดี้สุรชาติสารีพิมพ์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ ชาววัฒน์วีรชาติทิติพันธ์พ่วงจันทร์สหรัฐป้องสุวรรณสุบัญญาปุลิสายและก็น็อตชาวรูนะฮะส่วนทางฝั่งระยอง FC นั้นก็ได้แก่กำพลปฐมอัจยกุลยอดรักนาเมืองรัก วัชรินทร์เนืองพระแก้ว วสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์ อลงกรณ์ทองจีนดานิโล อนุชิตงีนบุคคล พงศกรตาคำเทพิทักษ์ภูลจวง วรุษสับโสและก็สุวัฒน์จันบุญพานะฮะเป็นว่างานนี้นะผมทางระยอง FC นะฮะทำแฟน BG นั้นอึ้งกันไปเลยนะฮะหลังจากได้ออกนำไปก่อนในครึ่งแรกนั่นเองโอ้โหอะไรมันจะเหลือเชื่อขนาดนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมตช์สั่งลาไหมเดโก้ยิงให้ยะโฮแชมป์เอ็มลีกเป็นที่เรียบร้อย โดยกันนี้ลีกสูงสุดของมาเลเซียอย่างมาเลเซียซูเปอร์ลีก 2020 เดินหน้าสู่เกมนัดรองสุดท้ายยะโฮดารุนทักซิมแชมป์เก่าที่มีเดโก้หลุยส์ซันโตของหน้าชาวบราซิลอดีตดาวยิงไทยลีกที่กำลังตกเป็นข่าวกับทางบีจีปทุมยูไนเต็ดในลีกไทยมีทั้งหมด 23 แต้มจากผลงานไร้พ่ายชนะ 7 เสมอ 2 ยิงไปทั้งหมด 24 ประตูเสียไป 7 ประตูยิงมากที่สุดในลีกและก็เสียน้อยที่สุดในลีกก่อนจะลงสนามลงเล่นในบ้านเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้รับการมาเยือนของซาบาต้องการเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์ทันทีเพราะทีมอันดับที่ 2 อย่างปรักนั้นมีเพียงแค่ 17 แต้มเท่านั้น โดยเกมนี้ยะโฮนะผมเปิดบ้านถล่มเอาชนะซาบาไป 4-1 คว้าแชมป์สมัยที่ 7 ไปครองได้สำเร็จและเป็นการคว้าแชมป์ติดต่อกันตั้งแต่ปี 2014 ซึ่งเกมนี้เดโก้ยิงประตูให้กับทีมออกนำตั้งแต่นาทีที่ 38 นะฮะอีก 3 ประตูได้จากทางซาฟาวีประชิด 2 ประตูและก็เลนโดเซบาสเตียน 1 ประตูส่วนซาบาได้ประตูจากเดนิสบุชนิงลูกครึ่งไทยเยอรมัน โดยสโมสรยะโฮดารุนทัสซิมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุด 7 สมัยติดต่อกันก็ในปี 2014 2015 2016 2017 2018 และก็ 2019 ยังไม่หมดแค่นั้นยังเป็นปี 2020 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันยะโฮดารุนทักซิมนัดสุดท้ายในลีกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก 2020 ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้จะบุกไปเยือนนะฮะมารกายูไนเต็ดนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอติดตามรับชมอย่างใกล้ชิดนะฮะว่าทางเดียโก้ซานโตนั้นจะมาเล่นที่ลีกเมืองไทยอย่างที่มีข่าวกันก่อนหน้านี้ไหมกับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับงานนี้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ